และนี่ก็คือตัวอย่างของการไม่มีผ้าซับเสียงนะครับ จะสังเกตว่าหน้าต่างทั้งสองข้างปกติมันจะมีผ้าม่านใช่ไหมครับ แต่เนื่องจากผมเอาไปซักนะครับทำให้เสียงในห้องนี้ค่อนข้างออกมาก้องและสะท้อนได้มากขึ้นครับ เพราะไม่มีตัวดูดซับเสียง อย่างผมจะดีดนิ้วนะครับ หรือตบมือ ทุกอย่างมันจะก้อง แต่พอมีที่ซับเสียงปุ๊บ เสียงที่สะท้อนที่ก้องออกไปก็จะหายไปครับ สมมติผมตบมืออีกทีนึง หรือดีดนิ้ว มันก็จะไม่ก้องและไม่สะท้อนมากกว่าเดิมแล้วครับ เพราะทั้งสองด้านนี้คือตัวดูดซับเสียงนั่นเองครับ